แม่หนูไปเล่นบ้านเพื่อนก่อนนะ นี่ก็เที่ยงแล้วกินข้าวก่อนดีไหมค่อยไป ข้าวเช้าหนูก็ยังไม่ได้กินเลยนี่ลูก ไม่เอาอ่ะแม่หนูรีบอ่ะเดี๋ยวเพื่อนรอ งั้นกินขนมปังรองท้องก่อนไหมล่ะลูก ไม่เอาหรอกขี้เกียจแล้วมันก็เสียเวลาด้วย งั้นเดี๋ยวหนูไปก่อนนะแม่ บ๊ายบาย เฮ้อลูกนะลูก กลับมาแล้วค่ะแม่ กลับมาสะดึกเลย กินอะไรมาหรือยังเนี่ยลูก ยังเลยแม่หนูเล่นกับเพื่อนทั้งวันจนลืมกินข้าวเลยอ่ะ งั้นจะกินอะไรไหมเดี๋ยวแม่ไปทำให้กิน ไม่เอาหรอกหนูจะไปนอนแล้ว เฮ้อง่วง แม่เดี๋ยวหนูไปเรียนพิเศษก่อนนะ กินข้าวเช้าก่อนสิลูก แม่เตรียมอาหารเช้าไว้ให้แล้วนะ ไม่เอาอ่ะแม่เดี๋ยวสาย งั้นเอาไปกินที่รถไหมเดี๋ยวแม่แพ็คใส่กล่องให้ ไม่เอาอ่ะขี้เกียจกิน งั้นเดี๋ยวหนูไปแล้วนะแม่ บ๊ายบาย หมู่นี้ลูกของเรากินอาหารไม่ค่อยตรงเวลาเลย เราเริ่มเป็นห่วงแล้วละสิ โอ๊ย ทำไมอยู่ดีๆเราถึงปวดท้องขึ้นแบบนี้เนี่ย แสบท้องมากเลยไม่ไหวแล้ว แม่ขาแม่ แม่ขาแม่ช่วยหนูด้วย เป็นอะไรลูกร้องเสียงดังเชียว อยู่ๆหนูก็แสบท้องมากเลยอ่ะแม่ มันทรมานมากเลย หนูจะทำยังไงดี อาการเป็นยังไงอีกไหนเล่าสิ จริงๆแล้วหนูปวดแสบท้องแบบเป็นๆหายๆมาได้หลายอาทิตย์แล้วค่ะ ตอนแรกหนูก็คิดว่าคงไม่เป็นอะไรหรอก เดี๋ยวก็หาย ก็เลยปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ แต่แล้วมันก็เจ็บขึ้นมาอีกอะแม่ แม่ว่าหนูต้องเป็นโรคกระเพาะอาหารแน่เลยลูก กระเพาะอาหารเป็นอวัยวะที่สำคัญนะลูก ทำหน้าที่ย่อยอาหารผลิตน้ำย่อย ซึ่งเป็นกรดในการย่อยอาหาร ย่อยได้แม้กระทั่งกระดูกเลยนะลูก แต่กระเพาะของเราจะไม่โดนน้ำย่อยกัด เพราะมีกลไกป้องกันตัวเอง และมีการสร้างเมือกขึ้นมา ถ้าเรามีพฤติกรรมกินชากาแฟ มีความเครียดเป็นประจำ อดอาหารหรือกินอาหารไม่ตรงเวลา ทำให้กลไกการทำงานของกระเพาะอาหารเสีย ไปกระตุ้นให้กรดหลั่งเยอะขึ้น เมื่อกรดหลั่งเยอะขึ้นจะทำให้เกิดการอักเสบของกระเพาะอาหาร หนูไม่น่าเลยอ่ะ ต่อไปหนูจะกินอาหารให้ตรงเวลา ใช่แล้วลูก หนูต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะ เพราะโรคกระเพาะอาหารเป็นโรคเรื้อรัง รักษาไม่หายขาดตลอดชีวิตเลยนะลูก ต่อให้หนูกินยาจนหาย แต่ยังทำตัวแบบเดิม กินอาหารไม่ตรงเวลา โรคกระเพาะอาหารก็จะกลับมาเป็นซ้ำ หนูเข้าใจแล้วค่ะแม่ งั้นก็ไปกัน เดี๋ยวแม่จะพาหนูไปหาหมอนะลูก